ผมเริ่มแล้วนะ ต้องบอกแล้วว่ามีคนก่อกวน นะครับ มีคนก่อกวน มีคนพยายาม นะเข้า มีคนพยายามแฮ็ก นะข้อมูลต่างๆนะโดยเฉพาะใน YouTube นะครับ ถ้าดูไม่ได้เนี่ย นะก็มาดูทางเพจก่อน นะเพราะว่า นะ วันนี้ ผมไม่รู้ว่าผมไปจัดแล้วไปเข้าตา ทางฝั่งนู้นหรืออย่างไร ก็มีขบวนการ ไอ โอ หรือ ใครที่ไม่ประสงค์ดีก็แล้วกัน เอางี้ก็แล้วกัน พยายามแฮ็ก นะ นะหลายครั้งหลายรอบนะครับ มีการละเมิดสิทธิส่วนตัว ค่อนข้างเยอะพอสมควรในช่วงหลังๆ เพราะฉะนั้นเพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ นะเพื่อเหลือเพื่อขาดก็ นะขอให้ท่านติดตามทางเพจด้วย แล้วก็จะแจ้งเป็นระยะระยะนะฮะ ก็อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เต้ามันฮะ มันเรื่องจริง บางทีกว่าจะอัพ YouTube ได้เนี่ยใช้เวลานานพอสมควร มีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ ผู้ไม่ประสงค์ดี ก็นะแสดงเจตนาว่านะ จะก่อกวน นะก่อกวนทางเพจเริม ก่อกวนทาง YouTube เริมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกัน อ่ะเรื่องที่สองนะที่จะแจ้งก็คือ เรื่องของใครที่เช็คสิทธิ์วันนี้นะ แล้วแอปทางรัฐบอกผ่านถ้าได้หกสิบ อายุหกสิบขึ้นไปนะฮะได้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ที่หน้าจอมาเนี่ยเราก็ยินดีแสดงความยินดีด้วย นะผมต้องไปรอสิทธิ์ในวันหลังนะครับ ต้องไปรอสิทธิ์เดือนมีนาผมนะ ก็วันนี้ใครได้ก็ยินดีกับทุกคนด้วยไปเช็คสิทธิ์ในแอปทางรัฐ นะฮะบางคนลืมรหัสไปแล้วก็มีนะฮะ นะเพราะไม่ได้เช็คนาน ก็เช็คสิทธิ์แอปทางรัฐวันนี้แล้วไปรับเงินวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะที่จะถึงนี้ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำเสนอคือพรุ่งนี้แล้วนะครับเรื่องของกฎหมาย สมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ ทำให้ทั่วประเทศ นะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปฝ่ายทะเบียนอำเภอ ที่รับจดทะเบียนสมรสนะ จะมีชายมาจดจับมือควงแขนกับผู้ชายด้วยกัน มาจดทะเบียนก็ต้องจดให้ หรือผู้หญิงนะครับ นะคล้องแขนมากับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นะครับก็ต้องจดให้เพราะว่ากฎหมายตัวนี้ถือว่าเท่าเทียมกัน นะเป็นเรื่องของนะความเท่าเทียมกัน สมรสเท่าเทียมมันก็ประหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรด้วย เรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันจะบ่งบอกว่า นะของเราเนี่ย นะลดช่องว่างทางสังคมเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีการจำแนกเพศไปเยอะมาก เพศหลักคือชายกับหญิง แต่ว่าการจำแนกจำแนกเพศมันมัน แอล จี บี ที คิว เนี่ยมันเยอะมากนะฮะเพราะว่า ก็เลยเรื่องของสมรสเท่าเทียมมันถือว่าเป็นความก้าวหน้า ในยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทย อีกเรื่องหนึ่งฮะวันนี้เป็นวันที่โอ้โหข่าวสารเยอะมาก ฝุ่นเยอะมากนะฮะ ร้อย กว่าโรงเรียนในกทมหยุดเรียนนะฮะวันนี้ นะฮะหยุดเรียนร้อยกว่าโรงนะโรงเรียนวันนี้ใครที่ขับรถอาจจะทางโล่งหน่อยเอ๊ะทำไมทางโล่ง โรงเรียนกทม นะหลายโรงนี่แล้วแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนเลยเขาให้หยุด นะมีการประกาศหยุดแล้วหนึ่งร้อยกว่า นะแห่งโรงเรียนเพราะว่าฝุ่นเรียกว่าเกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่เลย แล้วถ้าเป็นบริษัทห้างร้านเนี่ยเขาให้ work from home ตั้งแต่ นะวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เรื่องสุดท้ายที่จะแจ้งตรงนี้คือกรณีของ นะนักร้องนะมันมีนักร้องเนี่ยไปร้องคุณทักษิณ นะอีกอีกคนหนึ่งแล้วเพิ่งมาล่าสุดนะฮะเมื่อเช้าผมเพิ่งเสนอข่าวไป ก็คือนายสนธิยาสวัสดีเจ้าเก่าเจ้าประจำฮะ ร้องคุณทักษิณสองกรณีด้วยกันก็คือ แอบอ้างเบื้องสูง นะเขาจะมีอย่างเงี้ยคนชุดเนี้ยเขาจะใช้วิธีอย่างเงี้ย นะแล้ว ร้องอะไรไปก็รับผิดชอบด้วยนะถ้ามันเป็นเท็จ นะเขาแจ้งความกลับก็ว่าไป เรื่องที่สองก็บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยออกเงินเอง จ้าง นางแบบสาวระดับโลกนะผิวสี นาโอมิแคมเบล นะเป็นนางแบบผิวสีที่โด่งดังมาก ก็จะจ้างมาเจอกันพบกันอันนี้ใช้ทุนส่วนตัว ยี่สิบล้านและมอบให้หมอสุรพงษ์สืบวงลีไปดำเนินการเรื่องตรงนี้เพื่อจะดูเลยว่านางแบบที่เขาเคยพูดไปเนี่ยนางแบบชาวอีสานชาวเหนือที่เป็น แบบไทยแท้เนี่ย ที่จะไปเดินแคทวอล์กเนี่ยพอได้ไหมให้ นาโอมิมาร่วมพูดคุยมาแสดงความคิดเห็นมานะถ้าเป็นไปได้ก็มาจัดเทรนด์จัดคอร์สหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ นะใช้งบส่วนตัวในยี่สิบล้านปรากฏว่าไปพูดบนเวทีปราศัยนายกอบจจังหวัดหนองคายหรือไงนะผมจำไม่ได้ สนธิยาสวัสดีก็เลยเอาไปร้องกกต.ว่าตรงนี้น่าจะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ประเด็นที่ผมพูดวันนี้นะครับม็อบคนดี ผีเจาะปาก ม็อบคนดีม็อบคนดีคือใครฮะ และทำไมผีต้องเจาะปากเมื่อวานระหว่างเราจัดรายการเนี่ยก็มีม็อบ ไปที่ทำเนียบรัฐบาล มันก็คือม็อบฟันปลอมอย่างที่ผมบอกนำโดยจตุพรนกเขา นะ ไปผสมพันธุ์กับม็อบหมอยหมา ก็คือพิชิตชัยมงคลหมอวรงค์อาจารย์เจตพวกเนี้ย นะครับ ไปผสมพันธุ์กันมันก็คือไอ้คนหน้าเดิมๆไอ้พวกผีบ้านะฮะ แต่เขาเขียนบนผืนผ้าเขียนบนไวนิล บอกว่าพวกเขาเนี่ยคือรวมพลคนดี ผมก็เลยตั้งหัวข้อวันนี้ว่ารวมพลคนดีผีเจาะปากนะ พวกนี้ผีเจาะปากนั้นอยาก เสี้ยน อยากจะปราศัยอยากจะพูด โดยเฉพาะไอ้ตัวพูดหลักเนี่ยนะ คือผมกับคุณจตุพรรู้จักกันไม่ได้มีความขัดแย้งกันส่วนตัวแต่หลักการคือหลักการ อุดมการณ์คืออุดมการณ์อยู่คนละฟากแล้วต้องวิจารณ์ได้ คุณเป็นบุคคลสาธารณะผมต้องวิจารณ์ได้ คือถ้าไม่ได้เป็นพระเอกไม่ขึ้นนะ ต้องเป็นเบอร์หนึ่งถึงจะจัดม็อบจะอะไรพวกเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้น เรารู้สไตล์แต่ละคน ว่าเป็นยังไง เขาไปม็อบที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้คุณสมคิดจัดคุณสมคิดเชื้อคง ด <coughs> ร.สมคิดที่เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองก็มารับหนังสือ เนี่ยไอ้ม็อบคนดีผีเจาะปากเนี่ยไอ้ม็อบผีบ้าเนี่ยนะฮะ ไม่ได้จบแค่นี้นะมาประมาณสองร้อยแต่โอ้โหดูยิ่งใหญ่อลังการแล้วมันมาแบบเดิม คืออะไรฮะสไตล์พันธมิตรคือนกหวีด มือตบ แล้วธงชาติ ตรงนี้เอาธงชาติมาปู้ยี่ปูยำอีกรอบนึง คนมาไม่เกินสองร้อยฮะเมื่อวานผมผมเช็คตัวเลขนะฮะกับฝ่าย สืบนะผมก็มีสายเป็นเป็น นะตำรวจสืบที่เขาไปอยู่ในวงม็อบเนี่ยแหละฮะเขาก็ส่งข่าวมาให้ไม่เกินสองร้อยพี่ นะ แล้วม็อบวันเมื่อวานนี้จบด้วยเวลาประมาณสามชั่วโมงกว่า ที่มาม็อบข้างทำเนียบนะฮะมายื่นหนังสือจบก็จบ เป็นเรื่องของชั้นสิบสี่ นะเป็นเรื่องการตามชั้นสิบสี่กับเป็นเรื่องของ อ่า ต่อต้าน คาสิโนเสรี ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะเมื่อวานนี้จบ แล้วเขาบอกถึงงานหน้าก็คือ วันที่ยี่สิบห้านี้ นะวันที่ยี่สิบห้าก็คือ วันเสาร์นี้ จะมีม็อบอีกรอบหนึ่ง ปราศัยทั้งวันทั้งคืน <laughs> โอ้โหเมื่อวานสามชั่วโมงนะฮะแต่วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยปราศัยที่อนุสรณ์สถาน ปราศัยทั้งวันทั้งคืนนะ โอ้โห มันจะบ้าพลังอะไรกันขนาดนี้ก็มันพวกว่างงานนะฮะ ไอ้พวกรวมพลคนดีไอ้ม็อบคนดีทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นพวกม็อบฟันปลอมม็อบหมอยหมาพวกอกหักรักคุด ตุ๊ดเมินอะเอาง่ายๆ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย นะฮะมันคือขี้ข้าเผด็จการนะ บางคนอกหักจากพรรคที่เขาไม่ส่งลงเลือกตั้ง บางคนสอบตกฮะเป็นสส ก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้ มาเป็นตัวแบบนี้ดีกว่าตัวตลกฮะ ไอ้พวกนี้ไม่ชอบเลือกตั้งอะเพราะว่าเป็นขี้ข้าเผด็จการมาตลอดอยากให้ นะทหารแต่งตั้งอยากให้คนยึดอำนาจแต่งตั้งและบางคนเพื่อนไม่คบฮะ บางคนเนรคุณ นะฮะเป็นศูนย์รวมคนขี้แพ้เลยเอาง่ายๆ นะฮะเขาเรียก กลุ่มคนพาลสันดานป่วยอันนี้ยืมคำของเด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์มานะเป็นกลุ่มคนพาลสันดานป่วย นะครับก็ยี่สิบห้านี้เขาจะจัดที่อนุสรณ์สถานก็ไม่ได้ กีดขวางการจราจรแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ประเด็นที่เขาพูดคุยเนี่ย บางทีบางคนมันเข้าใจผิด นะ คือเดิมทีเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยมันวางแผนกันตั้งแต่กินข้าว รวมพลกันหลายรอบไปกินข้าวฟรีกันนะนะไปหลอก ไปหลอกกินข้าวฟรีโรงแรม ของของคุณไตรรงค์นะแถวรัชดาเนี่ย นะไตรรงค์สามสีดรสามสีเนี่ยนะ กะว่าวางแผนสามชั้นนะ นะจะทำยังไงยัดข้อหาให้รัฐบาลนี้ยัดข้อหาให้คุณทักษิณเรื่องหมิ่นสถาบัน แต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ฮะ ทำอะไรไม่ได้แล้วยิ่งมีนะคำที่ออกมาจาก คำพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจบเลยฮะ ให้คุณทักษิณเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์นะมาช่วยบ้านเมืองเนี่ยนะ จบเลยฮะเรื่องหมิ่นสถาบันพวกนี้ไปต่อไม่เป็นนะ เรื่องที่สองฮะจะต้องการเล่นงานเรื่องทุจริต ก็ไม่มีเพราะรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีแผลเรื่องการทุจริตก็เลย จี้เรื่องการผิดศีลธรรม กรณีคาสิโนเสรีหรือบ่อนเสรีแต่กลับไม่พูดเรื่อง Entertainment Complex เลือกที่จะพูดไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ พื้นที่ Entertainment Complex เนี่ยมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคาสิโนหรือบ่อนเสรีเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เลือกที่จะหยิบเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ มาพูดแต่ไม่พูดถึงไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสนามฟุตบอลเป็นสถานที่จัดอีเวนต์คอนเสิร์ต นะเป็นสถานที่โชว์แสดงสินค้าเป็น sport complex นะศูนย์กีฬาหรือเป็น นะเรียกว่าผับบาร์นะ สารพัดไม่พูดนะพูดเลือก ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นคาสิโนนะเอามาพูด คือคุณมาพูดเรื่องผิดศีลธรรมประเทศนี้นะ <coughs> เราเห็นแล้วเราสมเพชไอ้พวกไอ้ไอ้ม็อบผีบ้าเนี่ยนะ คือสมเพชเพราะอะไรฮะ มาเลเซียเนี่ยเขาเคร่งกว่าพวกคุณเยอะ เขาเป็นมุสลิมเขาเคร่งศาสนามากกว่าพวกคุณเยอะ แหมคุณบอกผิดศีลธรรมนะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ ผมถามนิดนึงฮะ วันนี้ นะฮะคุณได้ทำนุบำรุงอะไรศาสนาบ้างแหมมาห่วงศาสนาตอนนี้เชียว มาเลเขาเคร่งกว่าเราเยอะทำไมเขามีบ่อนคาสิโนได้ อย่างกรณีผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างสวนันทนานันทวโรภาสเนี่ย เมื่อก่อนก็เคยชื่นชมในสมัยเป็น นะนักทอล์กโต้วาที แต่มาเป็นสวนี่ไม่ได้เรื่องเลย ไม่เข้าใจคำว่าบ่อนกับไม่เข้าใจคำว่า Entertainment Complex เวลามองยกตัวอย่างไปยกตัวอย่างบ่อนเขมร บ่อนพม่าบ่อนลาวอันนั้นคือบ่อนนะเพราะมีบ่อน stand alone อย่างเดียว มีบ่อนตั้งอย่างตั้งงานอย่างเดียว มันไม่ใช่ Entertainment Complex เหมือนลาสเวกัส ไม่ใช่ Entertainment Complex เหมือนมาเก๊า เหมือนเกาหลีใต้ มันไม่พูดองค์รวมอะ ที่ลาสเวกัสเนี่ยเห็นไหมว่าเขาต่อยมวยชิงแชมป์โลกเนี่ย รุ่นเฮฟวีเวทส่วนใหญ่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไมค์ไทสันต้องต่อยที่ เอ็ม จี เอ็ม ต่อยที่ลาสเวกัสนั่นคือ Entertainment Complex มันไม่ใช่ตัวบ่อนอย่างเดียวแต่นันทนาเวลามาพูดยกบ่อนเขมรมันมีเฉพาะบ่อนมันไม่มี Entertainment Complex เพราะฉะนั้นความเข้าใจพวกนี้ มันเข้าใจความรู้หางอึ่ง ผมเนี่ยเคยเดินเข้าไม่ใช่ไม่เคยเดินเข้าเคยไปกินราดหน้าเคยไปกินผัดซีอิ๊วในบ่อน นะฮะไปดูเขาว่ามันเป็นยังไงเอาถึงเข้าใจว่าบ่อนกับ Entertainment Complex มันต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่เวลาคนที่จะโจมตีรัฐบาลมันเลือกไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาพูด และประเด็นสุดท้ายประเด็นแรกบอกจะทำไงให้รัฐบาลเนี่ยมันหมิ่น หมิ่นสถาบันก้าวล่วงสถาบันทักษิณด้วย ประเด็นที่สองจะเล่นงานเรื่องทุจริตได้ยังไงเมื่อเล่นไม่ได้เอาเรื่องของศีลธรรมเรื่องคาสิโนต้องการให้ประเทศชาติล่มจมด้วยคาสิโนเสรี เรื่องสุดท้ายฮะ จะทำไงให้เป็นเรื่องขายชาติ ก็เลยยกตัวอย่าง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แล้วไม่สังเกตแล้วตอนนี้ทำไม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เลิกพูดกัน สังเกตไหมฮะ สนธิปานเทพเลิกพูดเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะจุดไม่ติดฮะ สนธิรู้ฮะไอ้ไอ้สนธิลิ้มเนี่ยไอ้ลิ้มเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแล้ว ไอ้เท่าเนี่ย สารพัดพิษเนี่ยมันรู้ นะ มันรู้เพราะอะไรฮะ ว่าจุดไม่ติดเมื่อจุดไม่ติดมันไปเล่นประเด็นแตงโมตกเรือแตงโมตกน้ำแตงโมถูกฆาตกรรมไปอย่างนั้นไปเลย คุณไม่สังเกตเลยว่าเฮ้ยทำไมเนี่ย นะวันนี้เนี่ยไอ้แกนนำที่ไปคบค้าสมาคมกันเนี่ยมันมีแต่คนหน้าตาขี้เหร่เหมือนกองโจรงั้นนะแก้วหน้าม้า นะแซมดิน หมอเขียว ไอ้เจด สอนที่ไหนผมก็ไม่รู้ไอ้เจดเนี่ยไอ้นกไอ้ทนายนกเขาไอ้หมอตุล พิชิตชัยมงคลไอ้วลง นะฮะ ไอ้จตุพร ผมถามพวกนี้นะฮะ เคยประสบความสำเร็จทางการเมืองปกติไหม เดินถนนเลือกสนามเลือกตั้งเนี่ยเคยประสบความสำเร็จไหม นะฮะ คือ อย่างที่ผมเคยออกคลิปไปนานแล้วผมจำได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ผมบอกเป้าเขาเนี่ยมันไม่ใช่ชั้นสิบสี่ เป้าเขาคือ Entertainment Complex แต่เขาเลือกพูดว่าเป้าเขาคือจะต่อต้านรัฐบาลนี้เรื่องคาสิโนเสรีเพราะอะไร เพราะอะไร คำตอบก็คือว่า มันมีเม็ดเงินออกมา มันมีเม็ดเงินสองฝั่ง ฝั่งหนึ่ง เอาตัวนี้เอาข้อเท็จจริงเลยนะ พวกบ่อนชายแดนเนี่ยยังไม่ได้ลงขันมาแต่มีข่าวว่าจะลงขัน บ่อนมาเก๊าบ่อนสิงคโปร์ บ่อนมาเลจะลงขันกันเพื่อจะล้มรัฐบาล เพื่อจะล้มโครงการ Entertainment Complex เพราะเกิดขึ้นพวกนี้ นะพวกรายรอบประเทศเราเนี่ยยี่สิบกว่าบ่อน นะชายแดนไทยพม่าชายแดนไทยเขมรชายแดนไทยสปป.ลาวเจ๊งหมดนะฮะ เจ๊งหมด เพราะไทยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นที่เดียว ภูเก็ตอยู่ในเป้าแซนด์บ็อกซ์ คลองเตยฮะ Entertainment Complex ที่ใหญ่ที่สุดจะอยู่ที่คลองเตย นะฮะ คือวันนี้เนี่ยพวกนี้กลัวแต่ยังไม่ได้ลงขันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ที่ลงขันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย มันคือบ่อนในประเทศฮะ คือจำได้ไหมฮะครั้งก่อนเนี่ย นะครับที่ล้มทักษิณ นะล้มทักษิณสมัยนั้นสมัยสนธิลิ้มทองกุล สนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเป็นทางผ่าน เป็นสารตั้งต้นนะเป็นคนกลาง แต่หลังฉากในเงินอุบาททั้งนั้นนะ เป็นธุรกิจสีเทาธุรกิจหวยใต้ดินยาเสพติด ตอนนั้นยาเสพติดคุณทักษิณปราบเรียบนะ นะยาเสพติดหายเกลี้ยงหวยใต้ดินเป็นไงฮะ ยาเสพติดเจ้าสัวที่หนุนทหารก็มาหนุน หนุนม็อบนะฮะธุรกิจสีเทา ลงขันกันล้มโดยเฉพาะวงว่านนะยาเสพติดเนี่ยอยากให้ทักษิณนะฮะ ล้มหายตายจากเลยว่างั้นเถอะนะลงขันถึงขนาดฆ่า เพราะฉะนั้นตัวตัวสนธิลิ้มเนี่ยเป็นแค่สารตั้งต้นนะเป็นทางผ่านนะ หลังฉากเป็นเงิน ในวงจรอุบาททั้งนั้น ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเหมือนครั้งก่อนเลยฮะ คลึงม็อบไว้คลึงม็อบไว้ม็อบชั้นสิบสี่ คุณไม่สังเกตนะ คุณประสบความสำเร็จไหมอ่ะปปช.รับเรื่องไปปปช.จะทำให้เร็วกว่านี้ก็ได้อะ ทำไมเขาไม่ทำให้เร็วอ่ะปปช.ดูเรื่องเวชระเบียนตั้งแต่วันที่สิบหกมกราผ่านมากี่วันแล้ว แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้คำตอบมีนา มีนา นะขออภัยเอ่อเอ่อปปช.เอ่อปปช.เนี่ยรับเรื่อง แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำตอบประมาณมีนาเพราะอนุสรุปแล้วให้ชุดใหญ่แล้ว แพทยสภาบอกว่าดูสิบหกมีนาข้อมูล นะครับ แล้วจะสรุปมีนาเออสรุป มีนาได้รับข้อมูลสิบหกมกราผมถามทั้งแพทยสภา มันก็ว่างงานกันอยู่นะไม่ได้งานไม่ได้เยอะ ทั้งปปช.เนี่ย ถ้าจะเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นสาธารณะ ทำไมไม่รีบทำอ่ะ ทำไมต้องดึงไปเดือนมีนาล่ะ องค์กรพวกนี้นะต้องเข้าใจนะเป็นองค์กรทิศทางลมนะเป็นองค์กรที่สัมพันธ์กับกรมอุตุ <laughs> สัมพันธ์กับกรมอุตุเพราะต้องดูทิศทางลมฮะ องค์กรพวกนี้มันรู้ว่าเฮ้ยคดีทักษิณเนี่ยชั้นสิบสี่เนี่ยที่มีการพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดา มันเป็นมันเป็น มันมีเอเจนดาทางการเมือง นะมันมีนัยยะทางการเมืองทำไมเขาไม่เร่งรีบอ่ะ แล้วก็โอ้โหดีอกดีใจกันว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ เขาไปได้ยื่นรอบสามที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เขาไปยื่นรอบที่สามศาลนัด นะฟังคำพิพากษา ในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราเขาก็หวังว่าเขาจะได้ข่าวดียี่สิบเจ็ดมกราคือวันอังคารหน้าอันนี้ก็แล้วแต่ท่าน แต่คุณไม่ถามอ่ะ คุณไปยื่นองค์กรต่างๆเนี่ย แพทยสภาก็หายยื่นไปแล้วเนี่ยเหมือนจะไวแต่หาย นะไปติดที่อนุอนุต้องไปสรุปให้ชุดใหญ่ คุณไปยื่นปปชนะสรุปที่อนุแล้วก็ไปติดที่ชุดใหญ่ ถ้าคดีมันธรรมดาเนี่ย มันจบไปแล้วฮะ แต่คดีนี้มันไม่ธรรมดาไอ้พวกนี้มันจะอกแตกตาย เพราะมันตามเรื่องชั้นสิบสี่แล้วไม่ประสบความสำเร็จสักทีทั้งๆมันอภิปรายแล้วอภิปรายอีกเนี่ย รวมพลคนขี้เหร่ไอ้พวกเนี้ยที่อ้างตัวเป็นคนดีเนี่ย ต้องการมาปราศัยต้องหาต้องการหาพื้นที่ฮะ ต้องการจะมาเป็นพระเอก แต่ขอให้อยู่ตรงข้ามทักษิณมันเหมือนเป็นฮีโร่ แต่ตัวเองเนี่ยต่อสู้มาตลอดชีวิตแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ คือวันนี้ต้องบอกนะฮะ ว่าคลึงม็อบแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาเจอประเด็นที่จะได้ตังค์ใช้ ไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วฮะวันนี้ เจอประเด็นที่จะได้ตังค์ใช้ฮะคืออะไรฮะ คนที่ต้องการล้มรัฐบาลล้มทักษิณล้มโครงการ Entertainment Complex เดี๋ยวมันก็ต้องจ่ายมาเพื่อให้เคลื่อนม็อบ ส่วนไอ้เจ้าของ ที่จะมาลงทุน Entertainment Complex ที่อยู่ต่างประเทศ มันก็ต้องมีเงินกันส่วนหนึ่ง ที่เรียกว่างบ ซี เอส อาร์ เนี่ย นะ เอางบ ซี เอส อาร์ เนี่ยเอามาปิดปากพวกแกนนำคือได้ทั้งสองทางได้ทั้งพวกกลุ่มล้ม ก็ได้ได้กินสองทางเอาง่ายๆได้ทั้งพวกกลุ่มที่จะล้มรัฐบาลล้มโครงการ Entertainment Complex ที่มาลงขันกันทั้งหลายแหละเนี่ยเพราะ ในเกลียดทักษิณ ซึ่ง จะไหนจะมาปราบยาเสพติดอีกแล้วเดี๋ยวจะมาปราบพนันออนไลน์อีกแล้วจะมาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกแล้วนะหวยใต้ดินเอาขึ้นมาบนดินอีก ล้มแม่งเถอะ เอาเข้าโครงการนี้เลยผ่านไอ้กลุ่มคนพวกเนี้ยอันนี้ได้ตังค์มือหนึ่งแล้ว อีกมือหนึ่ง ไอ้คนที่จะมาลงทุนนักธุรกิจที่มาลงทุนแสนล้านเนี่ย มันจะเจียงงบเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ มันก็เงินหลายสตางค์อะจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นแสนล้านที่มาลงทุนประเทศไทยเนี่ย นะ มันก็ต้องอุดปาก อุดปาก ไอ้ม็อบคนดีผีเจาะปากเนี่ยมันต้องอุดปาก นะจะเอาเหรียญสิบอุดหรืออะไรอุดก็แล้วแต่มันต้องอุดปากเพราะฉะนั้น มันได้ทั้งคู่ ได้ทั้งขึ้นได้ทั้งล่องเพราะฉะนั้นมันจึงมีคนอยากจะขึ้นม็อบหรือเกิน ล่าสุดเนี่ยของล่าสุดเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ต้อง off record เพราะเกิดขึ้นกับตัวผมเอง นะโทรมาหาผมน้องพงษ์ วันก่อน น้องพงษ์ นะน้องพงษ์ได้ตำแหน่งอะไรไหมในรัฐบาล เห็นทำงานช่วยพรรคเพื่อไทยช่วยรัฐบาล น่าดูเลยนะครับเป็นปากเป็นเสียงเป็นอินฟูให้รัฐบาล ชวนผมไปล้มทักษิณ นี่เจอกับตัวเองนะโทรมาชวนผมน้องพงษ์น้องพงษ์ถามว่าเป็นใคร เป็นแกนนำเสื้อแดงสมัยแรกๆคนหนึ่งในภาคอีสานนะ นะเอ่ยชื่อก็รู้กันหมดนะ นะครับมาชวนผมให้ไปล้มทักษิณนะเพราะเห็นว่าผมไม่ได้ตำแหน่งอะไร อ่าผมผมก็ถามเหตุผลผมยังไม่ได้ตอบปฏิเสธ ผมก็ถามเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงคิดว่าจะต้อง ล้มทักษิณหรือเปล่าผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะ นะ นะทำไมพี่จะจะไปล้มทักษิณแล้วไปไล่แพทองธารนะ ผมถามพี่จะไปไล่ทักษิณไปไล่แพทองธารนายกอิงแล้วเนี่ย แล้วพี่จะเอาใครมาเป็นนายก ที่มันดีกว่านี้ พี่คนที่ชวนผมไปล้มทักษิณไปล้ม รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ตอบไม่ได้ฮะ ว่าจะเอาใครมาแทนมาเป็นนายกที่มันดีกว่าที่ทุกวันนี้ที่มันมี ผมผมไม่ได้ตอบปฏิเสธผมผมถามกลับไปอย่างนี้ อันนี้เรื่องจริงฮะ เรื่องจริงแล้วมันมันมันกลายเป็น มันกลายเป็นว่า อยู่ในกระแสว่าเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นม็อบ ล้มรัฐบาลขึ้นม็อบล้มพรรคเพื่อไทยขึ้นม็อบล้มทักษิณล้มนายกอิงเพราะเดี๋ยวเงิน ในการเปิด Entertainment Complex มันจะไหลเข้าประเทศเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ย มันต้องมีงบส่วนหนึ่งดูแล ผู้คัดค้าน เหมือนโลตัส โลตัสจะไปนะฮะเอาง่ายๆโลตัสจะไปลง ต่างจังหวัดเนี่ย นะห้างเทสโก้โลตัสเนี่ยถูกคัดค้านทุกที่ ถูกคัดค้านเกือบทุกที่โดยเฉพาะร้านโชห่วยหรือ นะร้านสะดวกซื้อที่เป็นท้องถิ่น จะถูกคัดค้านตลอด นะฮะอ่ะเขาก็จะมีงบส่วนหนึ่งให้ท้องที่เนี่ย นะเขาไปดูแลผู้ที่คัดค้านนะเอาไปปรับทัศนคติเอาไปเที่ยวเอาไป นะประชุมสัมมนาเอาไปปรับพฤติกรรมว่างั้นเถอะ นะสุดท้ายก็โลตัสก็ได้ขึ้นได้ทุกทีเหมือนกันนะ เชกเช่นเดียวกันยังไงอย่างนั้น Entertainment Complex ก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ขึ้นม็อบเนี่ย นะครับมันไม่ได้หวังแค่ นะล้มทักษิณอย่างเดียวคือเงินมันเข้ามาทางไหนเนี่ยกูเอาหมด กูเอาหมดฮะ นะวันนี้ปราศัยเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นเป็นเรื่องใหม่เลยก็อัดเรื่องป่วยไม่จริง เป็นประเด็นเดิมๆอ่ะโรงพยาบาลตำรวจ ยึกยัก ไม่ส่งข้อมูลกล้องเสีย นะฮะเออแล้วก็ นะอ้างว่าตัวเองรักสถาบัน คือมันมันมีอยู่แค่นี้สุดท้ายเนี่ย ก็มาลงท้ายว่าอ้าง นะ พระราชนะ พระราชปรารภของรัชกาลที่ห้าว่าไม่ให้มีบ่อนคาสิโน ได้ไม่คุ้มเสียไปอย่างงู้นเลย นะฮะ นะพูดถึงเรื่องการทำลายชาติเอาคุณไม่ไปดูชาติที่มันเจริญล่ะ อย่าไปดูเขมรพม่าลาวสิ ที่มันมีบ่อน stand alone คุณต้องไปดูประเทศที่เขามี Entertainment Complex แล้วบ่อนเนี่ยเป็นติ่งนิดเดียว นะฮะใน ใน Entertainment Complex คาสิโนเนี่ยมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศก็อาจจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปดูงานในลาสเวกัสดู ไปดูงานที่เกาหลีใต้ ไปดูงานที่มาเก๊า เนี่ยคือมันมีที่ดูเยอะแยะ ไม่ดูฮะไปดูเขมรเนี่ยครับ คือคือณวันนี้เนี่ย ออกจากกะลากันหน่อยฮะ นะฮะโดยเฉพาะไอ้ม็อบคนดีผีเจาะปากเนี่ย จริงๆมันไม่ได้มันคิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่า มันไม่สามารถเอาทักษิณกลับไปเข้าคุกได้ แล้วเรื่องธรณีสงฆ์เนี่ยจบแล้วอะเอาพายจบแล้วมันเหลือเรื่องเดียวเรื่องชั้นสิบสี่ซึ่งไม่นานนี้ก็จบฮะ แล้วมันก็จบแบบ happy ending ฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างกรณีของเอาพายเนี่ยคุณเชื่อฮะสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้เช่า นะการชดใช้ค่าเสียหายคือการปล่อยให้เช่า นะไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียอะไรล่ะครับ นะฮะเจ้ากันหมดนี่คือหลักการบริหารประเทศ ไม่ได้ควักเงินงบประมาณมานะออกเป็นพระราชบัญญัติออกมาเป็น พระราชกฤษฎีกาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเอื้ออำนวยให้เป็นพื้นที่ที่มันเสียหายไปแล้วให้มันเช่าไป แล้วก็ไม่มีใครผิดนี่คือวิธีการบริหารให้ทุกฝ่ายชนะหมด วินวินนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้พวกผีเจาะปากที่เขียน ผ้าเขียนไวนิลว่าตัวเองเนี่ยรวมพลคนดี ผมดูแล้ววันนี้เนี่ย นะเจอขุมทรัพย์แล้ว เจอขุมทรัพย์ฮะ ไอ้จะคุยเรื่องชั้นสิบสี่ไอ้เวทระเบียนเนี่ยเดี๋ยวนี้เรื่องเล็ก เรื่องเล็ก เป้าใหญ่เนี่ยเอาละ กูกินสองต่อฮะ กินสองต่อแล้วเข้าฮอตเลยนี่นี่คือสไตล์ นะครับพวกนี้นกรู้ไม่ใช่นกไม่รู้นกรู้ว่าตรงไหนเนี่ย นะ เหมือนฉลามอะ รู้ว่าตรงไหนได้กลิ่นคาวเลือดก็วิ่งชาร์จเลยวิ่งเข้าชาร์จเหมือนกันนะ คนที่เคยทำม็อบ นะคนที่ นะที่เขามีประสบการณ์หากินด้านนี้ มันจะมีมุมมองที่พิเศษกว่าคนอื่น นะฮะซึ่งวันนี้แล้วมันเห็นจตุพรไป นะปราศัยอยู่ด้านหน้าพันธมิตรยืนเป็นกำแพงอยู่ด้านหลังเนี่ย เรารู้สึกหดหู่ใจ วันหนึ่งเคยเป็นแกนนำนปชเป็นฮีโร่วันนี้กลายเป็นสลิ่มซะเอง คือวันนี้น่าผิดหวังฮะ อย่าแล้วก็ผมพูดผ่านไปถึงคนที่ชวนผม นะไปทำการอย่างนี้ด้วยฮะ นะผมไม่ตอบปฏิเสธผมถามว่าคุณหาใครที่ดีกว่า อดีตนายกทักษิณคุณหาใครที่ดีกว่า นายกปัจจุบัน คุณแพทองธารชินวัตร คุณหาได้แล้วคุณค่อยมาเล่าให้สุ นะคุณค่อยมาชวนให้ผม คือวันนี้เห็นว่าผมไม่ได้ตำแหน่งนู้นไม่ได้ตำแหน่งนี้ไม่ได้อะไร แล้วผมจะซีเรียสมันไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่เพราะฉะนั้น วันนี้ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกันด้วย ฝากทุกท่านช่วยดูแลกันด้วยนะดูแลทั้งเพจ ดูแลทั้ง YouTube เริมทีวี นะให้มันดำรงคงอยู่เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน นะให้พ้นจากการถูกก่อกวน นะเพราะฉะนั้น นะวันเมื่อวานนี้ นะผมก็ได้รับข่าวดี นะเมื่อวานอลิสมานพงษ์เรืองรองก็โทรมาหาผมอยู่ต่างประเทศ ก็โทรมาหาผมคุยกันอยู่นาน นะก็ฝากขอบอกขอบใจผมที่เป็นปากเสียงให้กับพี่น้องเสื้อแดง ฝากเป็นปากเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยฝากเป็นปากเสียงให้กับรัฐบาลประชาธิปไตย อีกไม่นานนะเราคงได้เจอกันนี่คืออลิสมัน คุยกับผมยาวเมื่อวานนี้แล้วก็ดูคลิปเราทุกคลิป ดู YouTube ผมทุกตอน เมื่อวานเลยคุยกันยาวนะฮะก็ นะฝากความระลึกถึงมาถึง พี่น้องนะที่เป็น นะขวัญใจคนเสื้อแดงด้วยอลิสมันพงษ์เรืองรองก็เร็วๆนี้ก็คงจะกลับมาเจอกันก็ได้คุยกันเมื่อวานยาวอยู่ ก็ขอบคุณทุกการ กดติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าวันนี้อัพขึ้นได้นะฮะ นะ YouTube เริมทีวีก็จะอัพแต่ถ้าอัพไม่ได้ท่านก็ดูย้อนหลังในเพจนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ